แบบฝึกหัดที่ 11 นะครับ ฝึกช้าๆนะฮะ สำคัญเลยก็คือโน้ตทุกตัวนะครับต้องดีดให้ชัดนะครับ ถ้าเรายังดีดไม่ชัดเนี่ยแสดงว่า ความสัมพันธ์ของมือซ้ายกับมือขวาเรายังไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับ พยายามดีดช้าๆนะครับ ให้กล้ามเนื้อมันจำนะครับ แล้วก็ ค่อยเพิ่มความเร็วที่หลังก็ได้นะฮะขอให้มีความชัดนะครับ ความคมของตัวโน้ตนะครับ